สวัสดีครับ มี ข้อสอบอันนี้นะครับ บอกว่าการจัดตารางสอบของวิชา 6 วิชาคือนี้ คณิตอังกฤษไทยวิทย์สังคมสุขศึกษา แล้วก็มีเงื่อนไขมาให้อย่างนี้บางคนเรียนคณิตและเรียนอังกฤษ ก็แปลว่าเราไม่สามารถจัดตารางสอบให้สอบคณิตกับอังกฤษพร้อมกันได้ เพราะว่า ถ้าบางคนที่เรียนทั้ง2วิชาก็จะไปสอบ พร้อมกันไม่ได้นะครับ ก็ต้อง จัดสอบให้สลับกันนะครับ อย่างเช่น คาบที่1เนี่ย ถ้าสอบ คณิต แล้วเนี่ยจะสอบไทยด้วยไม่ได้ ไทยก็ต้องเลื่อนสอบคาบที่2อย่างเงี้ยสมมุตินะครับ เอาคณิตกับอังกฤษนะครับ อังกฤษก็ต้องไปสอบคาบที่2แบบนี้นะครับ ทีนี้มีเงื่อนไขหลายอันนะครับ การที่จะดู ให้ง่ายขึ้นก็ใช้ทฤษฎีกราฟมาช่วยนะครับ โดยกำหนดให้วิชาแต่ละวิชาเนี่ยเป็นจุด แล้วก็การสอบ ด้วยกัน2อันเนี่ยก็คือการเชื่อมกันระหว่าง2อัน2วิชานะครับ โอเค ทีนี้มาดูว่าจะประยุกต์ไปใช้ยังไงนะครับ ก็ให้กำหนดเป็นตัวอักษรแล้วกันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ คณิตก็เป็นตัว M อังกฤษเป็นตัว E ภาษาไทยก็เป็นตัว T วิทยาศาสตร์ Science ก็ตัว S สังคม Social ก็ตัว O แล้วกัน สุขศึกษา Physical Education ก็ตัว P นะครับ ก็ได้มา 6 ตัว ก็สร้างจุดยอดขึ้นมาก่อนนะครับ M E ไงก็ได้นะครับ จะเรียงไงก็ได้ T S O แล้วก็ P ทีนี้ก็มาดูเส้นเชื่อมนะครับ ก็บอกว่าคณิตศาสตร์กับอังกฤษ แปลว่าคณิตกับอังกฤษมีเส้นเชื่อมกัน คณิตกับไทย คณิตไปไทย ต่อไป คณิตสุขศึกษา คณิตกับ สุขศึกษา สุขศึกษากับสังคม สุขศึกษากับสังคม สังคมกับวิทย์ สังคมกับวิทย์ วิทย์กับไทย วิทย์กับไทย แล้วก็อังกฤษกับไทย อังกฤษกับไทย เราก็จะได้ กราฟหน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้ ก็มาดูมา ลองจัดตารางกันดูนะครับ มี3คาบ เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกไปก่อน 3 คาบ 1 2 3 โอเค ลองจัดด้วยวิชาไหนก่อนก็ได้นะครับ คำตอบอาจจะไม่เหมือนกัน ลองจัดด้วยคณิตก่อน เราจะเห็นว่าถ้าเราจัดคณิตก็ลงไปในคาบที่1แล้ว จุดที่เป็นจุดประชิดนะครับ adjacent vertices นะครับ จะไม่สามารถมาอยู่ในคาบที่ 1 ได้ เพราะว่ามีเด็กนักเรียนเรียนพร้อมกันนะครับ M กับ T จะมาอยู่คาบที่ 1 ไม่ได้ เราก็จะดูง่ายขึ้น ดังนั้นจุดประชิดของ M ทั้งหมดจะมาอยู่ในคาบที่ 1 ไม่ได้ นั่นคือ T E P พอ T E P มาอยู่ในจุดในคาบที่ 1 ไม่ได้ ดังนั้นก็เหลือแค่ S กับ O นะครับ ก็เหลือ S กับ O มาอยู่ในคาบที่ 1 ได้นะครับ ดูต่อไปว่า S กับ O ตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่า เราพบว่า S กับ O เป็นจุดประชิดกัน ซึ่งแปลว่ามีคนเรียนวิทย์และสังคม วิทย์และสังคมนี่ครับ วิทย์และสังคม เราก็ S กับ O มาอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็ตัดออกไปอันหนึ่งนะครับ เหลือแค่ S เหลือแค่วิทย์อย่างเดียว ต่อไปคาบที่ 2 เอาเลือกมาอีกจุดหนึ่งจุดที่ยังไม่ได้สอบ ก็อะไรดีอังกฤษก็ได้นะครับ อังกฤษ เราก็จะเห็นว่า จุดประชิดของอังกฤษก็คือ M กับ T คือคณิตศาสตร์กับไทยนำมาอยู่ในวิชานี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไทยจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ จุดที่เหลือคือ S อ๋อ S ใส่ไปแล้วไม่เอา ก็ OP เหลือ OP นะครับ เราก็ใส่ OP เข้าไป ซึ่งเราก็จะเห็นต่อไปว่า O กับ P เนี่ยเป็นจุดประชิดกันนะครับ ทั้งสังคมและสุขศึกษา สุขศึกษาสังคมเห็นไหมครับว่ามีคนเรียนพร้อมกันมาอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกก็ตัด P ออกไปนะครับ ก็ดูวิชาที่เหลือขอลอง T ไทย จุดที่เหลือคือไทยกับ P ไม่ใช่จุดประชิดกันนะครับ อยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็คือ T กับ P เราก็จะได้การจัดตารางสอบแบบนี้ออกมา 3 คาบ คาบที่ 1 คาบที่ 2 คาบที่ 3 โดยคาบที่ 1 คือสอบคณิตกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็คาบ 2 เป็นอังกฤษกับสังคม คาบ 3 เป็นไทยกับสุขศึกษาแบบนี้ ซึ่งไม่ขัดเงื่อนไขนี้เลยนะครับ การจัดแบบนี้นะครับอาจจะมีคำตอบอื่นได้อีกนะครับลองจัดดูละกันนะครับ ว่าได้คำตอบอะไรมาบ้างนะครับ โอเค สวัสดีครับไหนๆก็ไหนๆแล้วลองจัดดูเลยแล้วกันนะครับ อีกสักแบบ จุดคาบที่ 1 คาบที่ 2 คาบที่ 3 ลองเอาสุขศึกษาขึ้นมาก่อนนะครับ P ขึ้นมาก่อน เราจะเห็นว่าจุดประชิดของ P ก็คือ M กับ O มาอยู่ในคาบที่ 1 ไม่ได้ M กับ O ไม่ได้ก็เหลือ ETS นะครับ เราก็จัด ETS เข้ามา ถ้ามี E แล้วจะมี T ไม่ได้นะครับเราก็ตัด T ออกไป ครับ แล้วก็จะมี ถ้ามี E แล้ว มี S ได้หรือเปล่าได้เพราะว่าไม่ใช่จุดประชิดกันนะครับเพราะฉะนั้นคาบที่ 1 ก็จะเป็น PES นะครับ PES ต่อไปจุดที่เหลือก็คือ M ลอง M ดู ถ้า M เข้ามาแล้ว จุดประชิด ที่เอาเข้ามาใส่ไม่ได้ก็คือ T E P นะครับก็จะเหลือ S O S ใส่ไปแล้วก็เหลือ O แค่นั้นนะครับ ก็ได้ M กับ O ในคาบที่ 2 เพราะฉะนั้นเหลืออีกจุดเดียวก็คือจุด อะไรนะ M O P เหลือ P P ไปแล้วก็เหลือ T อันเดียวเพราะฉะนั้นคาบที่ 3 ก็เป็นสอบไทยอย่างเดียว ก็ได้แบบนี้ก็เป็นคำตอบเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะไม่สมดุลกันเหมือนคำตอบแรกนะครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างสวัสดีครับ